น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิผัดแตงกวาใส่หมูสามชั้นใส่ไข่ด้วยเนาะค่ะเนาะเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแตงกวาก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยพริกกระเทียมตำหยาบไข่เป็ด3ฟองค่ะเนื้อหมูหั่นซอยไว้ค่ะมะเขือเทศต้นหอมหั่นซอยไว้แต่งหน้าค่ะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะผัดแตงกวาใส่หมูสามชั้นใส่ไข่ด้วยจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าอันดับแรกแม่น้องวุ้นตั้งกระทะใส่น้ำมันเนาะค่ะเนาะน้ำมันร้อนเราใส่ไข่ลงไปค่ะเฮาสิผัดไข่พักไว้ก่อนเด้อจ้านี่ค่ะ คนให้ไข่แตกแล้วก็ผัดพักไว้ก่อนจ้า นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นใช้เป็นไข่เป็ดเนาะค่ะเนาะพอดีมีไข่เป็ดก็เลยใส่ไข่เป็ดเลยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจนไข่สุกได้ที่เราก็จะตักขึ้นพักไว้นะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ สิได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะ ตักไข่ที่เราผัดพักไว้ใส่ถ้วยใส่ไว้ค่ะพี่น้องนี่ เมนูนี้จะใส่ไข่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะจะผัดเฉพาะแตงกวากับหมูก็ได้ค่ะพอดีแม่น้องวุ้นมีไข่ก็เลยใส่ไข่ด้วยนี่ค่ะ ตักไข่พักไว้จ้า นี่ค่ะพอเราตักไข่พักไว้แล้วเราก็ ทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เริ่มผัดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ล้างกระทะก่อนพี่น้องมาค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำหยาบไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะ พริกกระเทียมเริ่มหอมเราก็นำหมูของเราลงไปผัดให้สุกนะคะ นี่ค่ะใส่เนื้อหมูลงไปเลยจ้า ผัดหมูของเฮาให้สุกค่ะ หั่นสไลด์บางๆแบบนี้นะคะมันถึงจะน่ากินค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ พอหมูสุกแล้วเราก็ใส่แตงกวาค่ะ ใส่แตงกวาลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ พอหมูสุกแล้วก็ใส่แตงกวาลงไปค่ะ แล้วก็ผัดค่ะพี่น้องจ้า ผัดจนแตงสุก เราจั่งสิทำการปรุงเด้อจ้าเด้อ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ เมนูนี้แม่น้องวุ้นก็เฮ็ดแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฮอดรอบมันอยากกินยามใดก็เอามาผัดอีกคือเก่าค่ะ กลับมาเฮ็ดอีกคือเก่า แต่ว่าไม่ใช่คลิปเดิมนะคะ เป็นคลิปใหม่ทำใหม่เรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเฮ็ดแต่ละเทื่อก็บ่คือกันปานใดเนาะค่ะเนาะ สูตรพัฒนาไปเรื่อยๆ มาค่ะ บัดทีนี้ผัดแตงสุกแล้ว หมูสุกแล้ว ก็สิทำการปรุงเลยค่ะ อันดับแรกเราก็สิใส่น้ำมันหอยก่อนเลยจ้ะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนเลยค่ะ ผงชูรส รสดี แค่นี้ค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่จ้ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็ชิมดูรสชาติแซ่บนัวกะเสร็จเรียบร้อย กะสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายเลยจ้า มาค่ะ เราก็จะใส่ไข่นะคะ ที่เราผัดพักไว้ลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ้า ขั้นตอนต่อไปใส่ไข่เลยจ้า ที่เฮาผัดพักไว้แล้วจ้า เทลงเลยพี่น้อง นี่ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเพิ่มสีสันให้สวยงามค่ะ นี่ ผัดค่ะ คลุกเคล้าเนาะค่ะเนาะ ใส่ตะหลิวตะล่อน ค่อยค่อยคนนะคะ ให้ไข่ให้มะเขือเทศเข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะแต่งหน้าด้วยต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมของเราลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ไปค่ะ บัดนี้ ผัดคลุกเคล้าต้นหอมให้ยุบลง ก็เตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้ะ เมนูนี้เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บซะเด้อพี่น้องจ๋า ไปค่ะ เตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดแตงกวาใส่ไข่ใส่หมูสามชั้นจ้า เตรียมถาดของเฮามาแล้ว เฮาก็ยกกระทะเทเลยจ้ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูผัดแตงกวาใส่ไข่ใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะเนาะ นี่หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า น้ำนี่คือน้ำของแตงกวาออกมา เฮาบ่ได้เติมน้ำเด้อจ้าเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันว่าคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนมาให้กำลังใจกันได้คือเก่าจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 ง ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ได้หน้าคลิปหน้าจ้า